สวัสดีครับเจอกันในแปลงสวนสุขนะครับ วันนี้เราก็ได้มา ตัดหญ้ากันนะครับ ตัดหญ้า บนโคนวงโคนนะฮะวงโคนของน้องปาล์ม แล้วก็ชุดนี้เป็นน้องปาล์มรุ่นล่าสุดนะครับ รุ่นล่าสุดซึ่งเป็นพันธุ์ยูนิฮะตอนนี้ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ที่ กี่เดือนแล้ว3 เดือน 3 เดือน 4 เดือน ประมาณ 4 เดือนนะครับชุดนี้ ครับ ประมาณ 4 เดือนอันนี้ นี่ตุลาใช่ประมาณ 4 เดือนสำหรับชุดนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ไปดู อันนี้น้องกล้วยนะครับ ชุดน้องกล้วยหอม ทองของสวนพี่เจตนะครับ SSS Farm S 3 ตัว Triple S Farm นะครับ Triple S Farm ก็ หลายต้นอยู่ครับผม มีลูกแล้วด้วย ครับ ก็พามาดู อันนี้ก็คือ ชุดน้องปาล์ม KB4 นะครับ ตัวนี้เป็น KB4 ตอนนี้ความสูงของน้องก็น่าจะเกิน 2 เมตรไปแล้ว ครับ แล้วก็ งานที่เราทำของชุดนี้ ก็คือ การหักแล้วก็ตัด ตัวช่อดอกนะครับ ลูกด้วยนะ ยังไม่ได้ตัดออก ก็ เราก็พยายามจะตัดออกให้หมด ลูกเล็กลูกใหญ่ เพราะว่ายังไม่อยาก ไว้ก่อน ในตอนนี้ เขียว เขียวดูสบายตาเลย อันนี้ผลงาน ตัด หญ้า รอบโคนน้องปาล์มนะครับ ก็จะเป็น ฝีมือโกตีแล้วก็ฝีมือผม ไอ บาง ต้นนะครับ <laughs> เราก็ฟัน โดน น้องปาล์มไปด้วย ก็ จะพยายาม สร้างความเสียหายให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เดี๋ยวน้องปาล์ม เขาจะ น้อยเนื้อต่ำใจ รอบๆ อันนี้รับ แม่ก้อยรับงาน ในการตัด ช่อดอกแล้วก็ ลูกมันนะฮะ ไอ้ ลูก บางต้นนั่นตัวเองเก็บไว้อะ นัวเห็นตอนนู้นเก็บไว้ ตอนนู้นยังเอาไม่ออกตีตรงไร ถ้าเอาปลายไอ้นั่นเชาะได้ไหม ปลายพลา อ๋อ ชาวสวน อากาศร้อนมากเลยครับ ทำไปบ้างเล่นๆไปบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ เราก็มาตั้งแคมป์กันตรงนี้นะฮะ บรรยากาศเงียบมาก เสียงนกกาก็แทบจะไม่มีเลย แต่ก็ยังได้ยินนะ ลมก็เงียบ ที่จัดจ้านก็คือแดดอย่างเดียวเลย นี่นะส่วนของเราก็มีแค่นี้ ส่วนฝั่งฟากถนนด้านนี้ก็เป็นของพ่อใหญ่นะฮะ ใหญ่จากสวน โอเคและนี่ก็คือกล้วยนะครับของพี่เจต นะครับของพี่เจต Triple S Farm นะครับวันนี้เราจะตัดกันแล้วนี่ดูเลย โอเค โอ้ลูกใหญ่มากครับ ลูกใหญ่มาก นี่ได้มาแล้ว อีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดนะครับ <laughs> โอ้โห เราได้มาแล้วนะครับ โอ้ยของพี่เจตนะครับ ปกติเป็นคนจัดการครับผม แล้วเจอกัน